สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิต เทวาจุติ อ่านธรรมะมากเกิน ฟังมากเกิน เมื่อรู้จริงบ้าง ไม่จริงบ้าง ก็โจมตีผู้อื่น ด้วยธรรมะของตน อย่างที่ตนเข้าใจ ธรรมะต้องเข้าใจยาก เพียงใดหรือจึงจะเข้าถึง เหตุทั้งหมดล้วนเกิดจากการพยายามปฏิบัติตามหลักคำสอนของ พระตถาค แต่ในยุคนี้บุคคลจำนวนมากอาศัยการศึกษาผ่านสายตาและการฟัง ด้วยความคิดที่ว่าง่ายดีและเป็นการลัดขั้นตอน เมื่ออ่านและฟังแล้วก็ยึดเอาความคิดของตนเป็นที่ตั้ง ขาดการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน หรือเมื่อทำก็ทำได้น้อย ในขณะที่ทำก็ไม่นำจิตเข้าไปพิจารณา หรือเดินไปตามลำดับขั้นตอน เพราะใจร้อน หาอ่านเอาง่ายกว่า ไม่ต้องใช้เวลา ความรู้ที่ได้มาจึงเป็นความรู้แค่ผิวเผิน เมื่อไม่ได้ทำด้วยตนเอง จิตสำนึกในจิต จึงไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ความยับยั้งชั่งใจที่จะรู้เท่าทันอารมณ์นั้น ก็ไม่มีไปด้วย จึงทำให้จิตถูกครอบงำด้วย อกุศลจิต ได้ง่ายมากขึ้น ผนวกด้วยเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้ก็ไปยึดที่ค่านิยม ประเภทที่ทำตามๆกัน เป็นค่านิยมที่ทำให้ ธรรมะยากเข้าไว้ พูดให้ดูสับสนเข้าไว้ ของใครสำนักใดเข้าถึงยาก จึงจะเรียกว่าเป็นของล้ำลึกรู้จริงของจริง ศัพท์สูงน่านับถือ ล้ำลึกกันไปตามประสาของทั้งผู้ที่พูดและผู้ที่คิด ส่วนเรายังคงยืนยันเช่นเดิม คำสอนของ พระพุทธองค์เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและอิงกับความเป็นธรรมชาติ การฟังธรรมจากท่านนั้น เมื่อมีจุดมุ่งมั่นและตั้งจิตในการฟังย่อมไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากและ ทำไม่ได้ เมื่อจิตทำไปถึงในแต่ละขั้นตอนแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นแล้วทุกๆท่านก็จะมีองค์ธรรมเป็นผู้นำทาง จึงอยู่การอ่านและฟัง เป็นการเรียนรู้ในแนวทางที่ดี แต่ไม่ใช่เอามาเป็นคำตอบในการทำจิต เพราะ หากการทำจิตแต่จิตนั้นไปไม่ถึง การตีความทั้งหลายย่อมไม่ถูกต้อง สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ให้หมั่นฝึกจิตและอดทนทำตามไปทีละขั้นตอน ส่วนผู้ที่ผ่านการสั่งสมมาแล้วนั้น จะมีขั้นตอนในการสอบผ่านจิตของท่านเอง อย่าพยายามลัดขั้นตอนโดยหวังเพียงผ่านการอ่าน ซึ่งจะเป็นเครื่องขวางกั้นการพัฒนาของจิต แต่เมื่อปฏิบัติแล้วมีปรมัตถธรรมบางอย่าง ที่ไม่แน่ใจไม่เข้าใจให้ถามทั้งผู้รู้ เมื่อถึงเวลานั้นท่านก็จะคลิกกันได้ นี้แล้วธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาแข่งขันประชันเชิงศาสตร์กันไปเทกันมา นอกจาก บาทฐานหรือ เมตตาธรรมจะบกพร่องแล้ว จะติดปรามาสกรรมมิรู้ตัว นิรมิตเทวาจุติ วันชัยทำนายอิทธิพลดวงดาวทำอำนาจเก่าแตกทับ เกิดอำนาจใหม่ ประชาชนพังงาด นายวันชัยสอนสิริ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเพื่อทำนายถึงอนาคตการเมืองไทย หลังจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีอิทธิพลทางโหราศาสตร์ว่า จะเกิดสึนามิการเมือง เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ จะได้เห็นโฉมหน้าใหม่ของทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม นายวันชัยระบุอีกว่า 19 เมษายนช่วงดึก ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชค สถิตอยู่ 1 ปี ต่อแต่นั้น 17 ตุลาคม ปีเดียวกันเวลา 6:22 น.ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกจากราศีเมษ อันเป็นดวงเมือง อยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นอริ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหู เลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่ถึง 2 ปีครึ่ง เมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆ โหราท่านว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชน อำนาจใหม่ คนใหม่จะเกิดขึ้น ส่วนคนเก่าจะสูญสิ้นแตกทับ นายวันชัยระบุคำทำนายไว้อย่างละเอียดด้วยว่า 1. สึนามิทางการเมืองกำลังก่อตัว เป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชน ในครั้งนี้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน ชนิดคาดไม่ถึงจริงๆ 2. คนเก่าบุญเก่าที่จะเกื้อหนุนก็สูญสิ้น แตกทับ กระเจิงไปคนละทิศคนละทาง มิอาจต่อกรใดๆกับใครได้ 3. อำนาจใหม่คนใหม่ วิธีการใหม่และการกระทำใหม่ๆจะเกิดขึ้น บันดลบันดาลประสานให้เกิดความเรียบร้อย ชื่นชมยินดีทุกหมู่เหล่า 4. นับแต่ราหูออก 17 ตุลาคม เป็นต้นไปนั้น ความปรองดองสมานฉันท์จะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจน มีแสงสว่าง ความสงบร่มเย็น 5. ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ กฎกติกาของบ้านเมือง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างแน่นอน เมื่อราหูย้าย ความมืดดำทะมึนก็จะถูกปลดปล่อยออกไป นำมาซึ่งความถูกต้อง ตามทำนองคองธรรม 6. วิกฤตต่างๆของประเทศ โรคภัยไข้เจ็บ ก็จะมาลายหายสิ้นไป ชาวประชาก็จะกลับมาสดใส การค้าการขายทั้งในและต่างประเทศก็จะดีขึ้นโดยลำดับ ความคืบหน้า ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตการเมืองไทย ดวงหลังเลือกตั้งไม่สงบ อาจยิ่งรุนแรงขึ้น แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง 2566 ไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 มาไม่นานนี้เอง ล่าสุด ซินแสเข่ง อาจารย์ชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง 66 โดยใจความระบุว่าประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะ เดือนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้ง ศัตรูอีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลายถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกายและวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตายความหายนะ แตกแยกรุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมือง จากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีวิชาทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลง ชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำ หลายคนรอดหลายคนไม่รอด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดี ความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำสวนทาง ส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้ม สู่วันสิ้นโลกทั้งกรียุค ความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ทำลาย ก่อให้เกิดการปะทุรุนแรง ขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยก ซึ่งถ้าหากหลังการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กลับมา เพราะดวงชะตาเสริมดวงเมืองให้มีกำลัง และได้กำลังเสริมจากอิทธิพลของดวงดาว ให้เอาอยู่เพื่อแก้สถานการณ์ของประเทศไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ แต่ต้องฝ่ามรสุมประเทศไปให้ผ่าน ดวงผู้นำภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานแคนดิเดตนายกตัวเต็ง ดวงปังแพ็คคู่ ดวงผู้นำหมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนาเล่านิทานก่อนการ หญิงผมยาวดวงแข็ง ทุกคนช่วยเขา พระปลายพูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 ซึ่งท่านยมบอกว่า คนที่เกิดวันที่ 21 ปีนี้มาแรง ทุกคนสอนเขา และทุกคนก็อยากให้เขาได้เป็นคนกลางในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าง่ายและรับฟังไม่เถียงก่อน เพราะฉะนั้นน่าจะทุกบ้านต้องมาบ้านนี้ ต้องมาคุยกับสาวคนนี้เพื่อจะต่อรอง แล้วคิดว่าต่อรองแล้วก็จะได้ผลการต่อรองที่ดี แล้วก็เอื้ออำนวย เพราะว่าดูจากดวงเขาแล้ว ถึงดวงเขาจะตกโดยปกติ ด้วยความที่เขามีพื้นฐานดี ของมันไม่กระทบเขา ถือว่าเป็นเพียง1คน2คนที่ปลอดภัย ยังไม่มีใครกระชากดวงเขาลงมาได้ ถัดมาน้าหน้าปรุตัวสูงดวงขึ้น เมื่อถามว่าดวงถึงเป็นผู้นำประเทศไหม ตอนนี้น่ะดวงไม่ขึ้นถึง แต่ดวงขึ้นว่าร่วม ยังไงก็ต้องมีผู้ชายช่วย แล้วก็ต้องมีผู้ชายจับมือรวมกัน พระปลายพูดถึงน้าหน้าปรุตัวสูง ซึ่งเคยทำนายไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว กับข่าวสดมูเตลู แนะนำว่า 100% ด้วยความรักประเทศนะ ด้วยความรักประเทศ ให้คุณน้าหน้าปรุขึ้นเถอะ และทุกอย่างจะปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งน่ะ สาวผมยาวก็ไม่ต้องหนีไปไหนด้วย เขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียว เขายังมีพ่วงอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นรถพ่วงเขาน่ะ ยังไงก็ต้องกลับมา แต่คนที่เอากลับมาได้ไม่ใช่ตัวเขา แต่คุณน้าหน้าปรุเป็นคนที่ฝากความหวังได้ ยืนยัน 100% ถ้าคุณน้าหน้าปรุกับผู้หญิงผมยาวร่วมมือกัน แข็งแรงแข็งแกร่ง ยังไงประเทศก็เจริญเชียร์สองคนนี้